เสียงเพลงการขับขี่ที่แสงสว่างและแรงผสมผสานกับการเดินเข้าออกที่มั่นคง และคล่องตัวคุณเคยคิดว่าเสือ Ocelot จะเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบรถยนต์ได้หรือเปล่า ในโอกาสนี้ Porsche ทำให้เราได้เห็นความเป็นไปได้ของเรื่องนี้อย่างชัดเจน กับรุ่น Porsche 911 GT3 Ocelot ที่เป็นรุ่นพิเศษหนึ่งเดียวในโลก และมีแรงบันดาลใจมาจากป่าอเมซอน และเสือ Ocelot ที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นสัตว์นักล่าพื้นถิ่นของโคลอมเบีย Porsche ฉลองครบรอบ 25 ปีของการดำเนินงาน ในภูมิภาคลาตินอเมริกาด้วยโครงการพิเศษ Icons of Latin America ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จและความเป็นไปได้ของแบรนด์ ในภูมิภาคนี้การเปิดตัวรุ่นแรกของโครงการนี้คือ Porsche 911 GT3 Ocelot ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากป่าอเมซอน และเสือ Ocelot ที่เป็นสัตว์ที่มีความคล่องตัวสูงกระโดดได้ไกลว่ายน้ำเก่ง และเคลื่อนไหวอย่างมั่นคงทำให้เป็นแรงบันดาลใจที่เหมาะสมกับรุ่น GT3 ที่เน้นการควบคุม ระดับสูง รถยนต์นี้สร้างขึ้นบนพื้นฐานของ Porsche 911 GT3 รุ่น 992.2 ซึ่งมีสมรรถนะการขับขี่ที่แม่นยำ และเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการขับขี่ที่มีความสนุกสนาน และการเลือกเสือ Ocelot เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเพิ่มความเข้มข้น และความเป็นไปได้ให้กับรุ่นนี้ ภายนอกของรถยนต์นี้มีสีเขียวเมทัลลิกเฉดพิเศษ Forest Green Metallic ที่สะท้อนเฉดสีแตกต่างเมื่อกระทบแสงแดด ซึ่งเป็นการออกแบบที่เฉพาะเจาะจง และเหมาะสมกับรุ่นนี้พร้อมกับการตกแต่งโทนเงิน Sintane Silver รอบคัน เพื่ออ้างอิงถึงรถ 911 คลาสสิกในยุค 1960S ทำให้รถยนต์นี้มีความหรูหรา พร้อมความดุดันอย่างเหมาะสม ภายในรถยนต์ตกแต่งด้วยหนัง Cohiba Brown ผสมผ้าลาย Pepita สีน้ำตาล Truffle Brown ที่ตัดด้วยสีดำ และขาวครีมอย่างประณีตทำให้รถยนต์มีความสวยงาม และเป็นไปตามแนวคิดของการออกแบบรถยนต์สปอร์ตพนักพิงศีรษะของเบาะสปอร์ตมีลายนูนรูปเสือ Ocelot เพื่อสื่อถึงแรงบันดาลใจหลักของดีไซน์ชุดนี้ ซึ่งเป็นการเผยแพร่ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นไปได้ในการออกแบบรถยนต์ ด้านสมรรถนะ 911 GT3 Ocelot ยังคงใช้ขุมพลังเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 6 สูบนอน ขนาด 4.0 ลิตรแบบดูดอากาศธรรมชาติ ที่มีกำลังสูงสุด 502 แรงม้า พร้อมระบบช่วงล่างสมรรถนะสูงตามแบบฉบับ GT3 ซึ่งไม่มีการปรับจูนเพิ่มในส่วนเครื่องยนต์ เพื่อให้รถยนต์มีสมรรถนะที่ดีที่สุดในการขับขี่ Porsche Latin America ยืนยันว่า Ocelot เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของซีรีส์ Icons of Latin America และยังจะมีผลงานรุ่นพิเศษ เฉพาะภูมิภาคออกมาอีกในอนาคต ซึ่งแต่ละคันจะสะท้อนเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมธรรมชาติ และความงามเฉพาะตัวของลาตินอเมริกา ซึ่งเป็นการเผยแพร่ความเป็นไปได้และความสำเร็จของแบรนด์ในภูมิภาคนี้ สำหรับราคาของรถยนต์นี้ Porsche ไม่ได้เปิดเผย เนื่องจากขึ้นอยู่กับความซับซ้อน และรายละเอียดเฉพาะของแต่ละคันในโปรแกรม Sonderwunsch ซึ่งเป็นโปรแกรมที่มุ่งสร้างรถยนต์สั่งผลิตเฉพาะหนึ่งเดียวในโลก เป็นเรื่องน่าตื่นตาตื่นใจที่ Porsche มีแนวคิดและความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบรถยนต์ ที่เป็นไปได้และเฉพาะเจาะจงตามภูมิภาค และเสือ Ocelot ที่เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบรถยนต์นี้ทำให้เราได้เห็นความสำเร็จและความเป็นไปได้ของแบรนด์ ในภูมิภาคลาตินอเมริกาคุณคิดว่ารถยนต์นี้มีความเป็นไปได้อย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยที่นี่